ด้วยจิตที่มุ่งมั่นและศรัทธา จากกรุงเทพมาสามสิบกว่าปี นามพระอธิการสมโชค คัมภีรธัมโม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อจอย ท่านได้มาพัฒนาวัดลุมพุกอุดมพนาราม ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ท่านได้ทำให้วัดที่นี่เจริญรุ่งเรือง ที่วัดมีจุดสนใจหลายอย่าง ควรค่าแก่การศึกษา เช่น ตะเคียนยักษ์สุนทรีภิรมย์ เรือนนางกวัก แม่ตะเคียนสามพี่น้อง ศาลตายาย ประตูทางเข้าวัด เป็นแบบขอมโบราณ คุณจะรักหากมาที่นี่ คำพูดดีๆยังมีอีกมาก ต้องฟังให้กระจ่าง จากหลวงพ่อจอย
จงให้รอยยิ้มแก่คนทั้งโลก จงให้โชคแก่คนทั้งล่า จงให้รอยยิ้มลบคราบน้ำตา จงให้ชีวาแก่คนทั้งปวง โลโกปถัมภิกาเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อาตมาภาพพระอธิการสมโชคคัมภีรธรรมโม อยู่จำพรรษาณวัดลุมพุกอุดมพนาราม หมู่ที่สองบ้านลุมพุก ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้อยากจะมาแนะนำวัดวารามให้ญาติโยมได้ ชื่นชมสักนิดหนึ่งนะอาตมาภาพ เป็น คนพื้นเพอยู่กรุงเทพนะครับ อยู่ ซอยอ่อนนุชนะครับ สามสิบห้า นะมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันนี้ก็ได้ริเริ่มในการก่อสร้างพัฒนาขึ้นมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียนนะครับที่อยู่ทางด้านนู้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ด้านหลังอาตมาภาพนี้ก็ จะสร้างเป็นเรือนรากไม้นะครับ เป็นเรือนรากไม้นะครับ ก็กำลังจะสร้างต่อไปที่เราเห็นนี้เป็นไม้ตะเคียนทองนะครับ แล้วก็ ทางด้านหน้าศาลานั้นการปรับภูมิทัศน์ด้านหน้าศาลานะครับ ก็จะเป็นการสร้างองค์พญาปู่ศรีสุโธ และก็องค์ย่าศรีปทุมมา ครับ ในโอกาสที่อาตมาภาพได้มาพบปะญาติโยมในวันนี้นะครับก็อยากจะฝากคติธรรมข้อคิดเตือนใจ ให้ญาติโยมได้นำไปคิดนำไปปรับใช้นะครับก็คือว่า เมื่อใดนะครับที่เรา มองว่านะคนทั้งโลกเนี่ยเป็นคนดีหมดนะครับนะเลวแต่ตัวเราคนเดียวเมื่อนั้นแสดงว่า เราเนี่ยเริ่มมีคติธรรมมีข้อคิดมีข้อธรรมอยู่ในใจของเราแล้วแต่เมื่อใดที่เรามองว่าคนทั้งโลกเลวหมดแล้วเราดีอยู่คนเดียวเมื่อนั้นเราคงจะหาที่อยู่ลำบากในโลกใบนี้นะครับเหมือนกับ หลายๆท่านที่ไป ชื่นชมนะครับตามวัดต่างๆที่เขา มีรูปปั้นพญานาคมีรูปปั้นอะไรต่างๆมากมายนะครับบางคนก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์นะครับตำหนิติเตียนว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่อาตมาภาพอยากจะให้ข้อคิดทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ว่านะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริงนะครับยกเช่นยกตัวอย่างเช่นอากาศนะครับอากาศเรามองไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าเราขาดมันเราก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้โยมค่อยๆคิดนะครับยึดหลักของพระพุทธเจ้านะครับเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะขอฝากข้อคิดไว้ว่านะเราควรจะค่อยๆในการปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้ภายในพริบตานะครับเราควรจะปรับเปลี่ยนค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามหลักพระเจ้าที่ท่านว่านะครับเปลี่ยนเทพมาเป็นธรรมนะครับเปลี่ยนธรรมมาเป็นกรรมนะครับคือค่อยๆเปลี่ยนนะครับจากเทพนะครับเปลี่ยนจากเทพมาเป็นธรรมนะครับเปลี่ยนจากกรรมมาเป็นเปลี่ยนจากธรรมมาเป็นกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้นะครับขอเรียนเชิญนะครับเจริญพรญาติโยมนะครับที่ได้เห็นนะครับคลิปนี้นะครับได้เห็น วิดีทัศน์นี้นะครับก็ได้บอกบุญญาติโยมว่านะครับวันที่ สิบแปด สิบเก้า ตุลาคมนะครับที่จะถึงนี้ทางวัดเราจะมีการเททองหล่อพระประธานพระปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิขนาดหน้าตักกว้างเจ็ดสิบนิ้วนะครับถ้าญาติโยมท่านใดมีโอกาสอยู่ใกล้เคียงหรือว่ามีโอกาสอยากจะร่วมบุญนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตามความศรัทธาของท่านทั้งหลายเลยนะครับก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยครับเจริญพร
นี่คือวัดอุดลุมพุกอุดมพนารามนะคะ ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็ เป็นวัดที่กำลังพัฒนาซึ่งนะคะให้มา อ่าเป็นสายบุญกับเรา ซึ่งที่ทางวัดของเรานะคะ ก็จะมีอาการจัดทำบุญครั้งใหญ่นะคะ นั่นก็คือ ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะมีพิธีหล่อองค์พระปฐมนะคะ แล้วก็มีพิธีทอดกฐิน ซึ่งในวันที่ สิบเก้า นะคะ จะเป็นพิธีทอดกฐิน แล้วก็ ข้าวหลามพันบั้งนะคะ เราจะจัดไว้ต้อนรับซึ่งเราเคยทำมาแล้วนะคะ ด้วยฝีมือพี่น้องของเราใช่ไหมคะ เราจะทำข้าวหลามรอท่านนะคะ เชิญนะคะที่วัดลุมพุกอุดมพนารามค่ะ